อ๋อบวงใส่บวงตักโอ้ต้องมาบวงกัน
บวงหาว่ามีเหรอนี่พอ
บ่ค่อยได้ยินเด้เนาะ
จ้าไม่ค่อยได้ยินแล้วบวงนี่
มีบ่หลายพี่น้อง ต้องเผ็ด บ่หลาย กินเงา
เดี๋ยวจ้าวัดปลาหมึกนี่ไง น้อง เต็มปากเต็มคำ แต่ว่าหย่ำให้ดีเด้อจ้าให้กระไดมันสิ <laughs> หนวดมันยาว
เป็นวีใส่มือเนี่ยคือว่าใส่ มือรวบปฏิวาติ ใส่ส่วน สดพี่น้องมันยัง
วันนี้กะ มาพอกันกับเมนูตำๆเด้อจ้าพี่น้องคือเก่านั่นล่ะของมันมักเนาะ
ตำยั่วๆครับ
จ้ามื้อนี้แม่น้อยให้ว่า
ใต้แตกแล้ว
ตำทะเลแตกเด้อจ้าพี่น้อง เป็นหยังคือว่าตำทะเลแตกว่าติกะสิมีปลาหมึกมี หอยแมงภู่มีกุ้งจ้ามีหนวดปลาหมึกพี่น้อง
สบายนั่งนะครับ
จ้าสบายนาง
ส่วนใส่กระปุ่น
จ้า
เป็นตาแซ่บครับเดี๋ยวอาจจะมีหันกระปุ่นใส่เนี่ย
อืม
อืม ปาดปาดปาด
ด่วนเลยพี่น้องเลย
ไหลลงพ่อ เหยียบสมัคร
นะจ้ะ กุ้ง แซ่บตามย้ำใดก็แซ่บคือเจ้าจ้ะ
เมื่อนี้ สดต่อเด้อพี่น้อง แนวนิ้วเห็ด เต็มถาดปูนโจกโกเลย
วันนี้เขากินแกมกับผักอีหยังก็พอ
ขันจองมาขันจอง
บ้านเขา ผักกับผักกันจองจ้ะ
ขันจองเขากันขนาดครับต้องกินแล้วก็กินน้ำนี่สิหวาน
อ่ะ ผักกันจองแต่ว่าก็จักว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นอิหยังเด้อพี่น้องก็อันนี้ก็บ่ได้
อันนี้ก็ขออนุญาตด้วยครับเนี่ย จะร้อง แอบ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 
จะลอง มีผักอันนี้น้ำนะจ้ะผักอีหยังก็คือผักหนอกบ่ฮึแต่ว่าคือหนอกใหญ่ฮึ อันบ้านเฮามันก็เพิ่นสิเอิ้นผักหนอกแม่นบ่คือบ่บก
บัวบก
แม่นบ่พ่อ
ใบบัวบก
แต่คันบัวบกมันก็เป็นเส้นเป็นอันเคี้ยคือผักหนอกบ้านเฮาดิจ้ะ
อืม
แต่บ้านเฮาผักหนอกมันสิน้อยเนาะแม่นบ่
อันนี้ก็นอกอะไร
แม่นบ่
อืม
อืม
โอ้เสียงพี่น้อง เสียงหย่ำ
เอายั่วเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแซ่บ
โอ้ย แต่อย่างเนี้ยทั้งสบายนางทั้งปลาหมึก
อืม
ทั้งกุ้ง
ฟังแต่ว่าทะเลแตกรถพี่น้องมันจะมันสิมีหยังแน่หรอกุ้งหอยปูปลา มีทุกแนว
ผักมันนี่กับผักกาดนี่เราพี่น้องผักกาด
จ้ะ หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ
ผักกาดผักบุ้งนะครับ
โอ้ยหนวดปลาหมึกอันนี้ใหญ่
กาดอะไรคือผักบุ้ง
เด้อพี่น้อง หนวดปลาหมึกเต็มปากเต็มคำจ้าคำตาสวด
โอ้ ตายปวด
เอา
ซึ่งแซ่บซึ่งเผ็ด
ทั้งแซ่บทั้งเป็ด
ทำตาเหลียก
อืม
พี่น้อง ฟังเล่าสบายดีครับ โบอยู่นะ
อืม
มันนี่ก็เนี่ยสดนะครับมันเป็นเมนูสดมันนี่ อ๋อมามึงกัด
ฮะ โอ้ยเผ็ดเผ็ดพี่น้อง
ดูจากว่าครับ
อืม
กัดปักเข้าไปหลาย
อืมผักบุ้งน้าอ่อนๆหน่อยๆพี่น้อง
อ๋อบวงใส่บวงตักโอ้ต้องมาบวงกัน
อ๋อ บวงหาว่ามีเหรอนี่พอ
บ่ค่อยได้ยินเด้เนาะ
จ้าไม่ค่อยได้ยินแล้วบวงนี่ มีวะ
ทางบ้านน้องบอลเอิ่นบวงเรื่องบ่อ่านเอิ่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
กัน ก็มีอยู่แต่กับบ่สิบ่ปานใดจ้า
แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ยินแล้วเนาะอืม
คนรุ่นใหม่ๆก็สิบ่มีแล้วล่ะบ่วง
คนสมัยใหม่ก็บ่เอิ่นบวงแล้วเอิ่นซ้อน
แต่ก็ จ้าแต่ก็แม่น้อยก็เกิดทันอยู่ดิ
อืมบวงบวง สมัยนี้เพิ่นใส่ฮอดไอ้กาบบักหอยเนาะพี่น้องเนาะกาบบักหอยไอ้
อืม
ใส่กาบบักหอยนี่สมัยนี้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่กาบบักหอยอีหลี
อืม ไปให้ไปนะกับแมนยูคนหลายสอนมาพ้อกัน แต่หอดใบใหม่พุ่นละ ตาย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 พี่น้องเอ้ยเผ็ดคักแถบนี้ ต้องเผ็ดต้องแซ่บอีกแล้วจ้า น้อง ปลาหมึก
ตื่นเต้นมันจะเศร้าพี่น้อง
ตื่นเต้นเจ๊ส
เดี๋ยวบนบนทั้งล่าง
<laughs> ตื่นเต้นเจ๊สามมันได้แล้ว อืม โอ้ตายตายตายพี่น้องไปจังไหนจ้าคือสามารถ คือสามารถเผ็ดคักแท้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ จ้าสบายนาง
โอ้จวดจวดจวด
อืม
บ่เผ็ดบ่แซ่บคือเพิ่นว่าล่ะเศร้าบ่ได้
อืม
ชอบกินผักคือเผ็ด ขี้มูกน้ำหูน้ำตาไหลแล้ว
ถ้าเราเลี้ยงตำเนี่ย หน่อยจะใส่พริกแห้งนี่จ้ะงอพริกแห้งมันแซ่บไหม
อืมแม่น
พริกแห้งมันหอมถ้าตำบักหุ่งจ้ะแม่
สีมันก็สวยเนาะ มันบ่หืนน้ำเนาะ
อืม พริกแห้งกรอบๆมันหอม โอ้ตายตายตาย เล็บมือนางพี่น้อง อัดผักเข้าไปจ้าแก้เผ็ด
โอ้พี่น้อง เล็บมือนางปลาหมึก ทำยังไง
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเอาทำยังไง
อ๋อช่วยเขา เอาตุ้ยตุ้ยตุ้ย ไปนั่ง
เพราะว่าเพราะว่า สุขที่สุดก็คือการกิน ทุกข์ที่สุดก็คืออิ่มแล้วก็หยุดไม่ได้นี่แหละพี่น้อง
อืม
อิ่มแล้วก็หยุดไม่ได้นี่แหละคือความทุกข์ล่ะ
นั่น
เห็นปะ
เนี่ย
อีหลีเดสุขก็ได้กิน อิ่มแล้วบันไดก็ ว่าอยากเศร้ากินนี่แหละคือเป็นทุกข์ อืม อืม ผักบุ้งไม่ม่านสดสดหักแตกเปาะแตกเปาะ
โอ้พี่น้อง โอ้
หอยกะหอยแมงภู่มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้าพี่น้อง มา หอยแมงภู่นี่สิมาแต่ไสนอปากน้ำมึง แต่ว่าส่วนมากหอยแมงภู่กับสีสาเซิงเซานี่แหละเนาะไก่บ้านเฮานี่แหละบ่
ของเศร้าอะไรมันมาขายมันกลางทางถนน
อืม
เนี่ยมั้งสุข สุวินสุวินทวงศ์ป่ะ มันว่าหลายพี่น้อง ต้องเผ็ด ว่าหลาย เย็นเงา
เด้อจ้าวัดปลาหมึกนี่ไง น้อง เต็มปากเต็มคำ แต่ว่าหย่ำให้ดีเด้อจ้าให้กระไดมันสิ <laughs> หนวดมันยาว
เป็นวีใส่มือเนี่ยคือว่าใส่ มือรวดปฏิวาสิ ใส่ส่วน
อืม
สดที่ของมันยัง
เผ็ดเผ็ด โอ้ เลิกงานเฮ็ดงานไม่มีเมื่อยมากินตำจังสิโอ้สวงมีแฮงพี่น้อง
ซื้อมากอก
จ้าซื้อเลย
พี่น้องไหนยังกินแรกนะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวแล้ว
ถ้าเทียบพี่น้องอยากให้เฮ็ดอันใด สู้กินกะอันคอมเมนต์บอกกันมาได้แนะนำกันมาได้เด้อจ้า